โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ ห้า ถ้า x ลบห้า เป็นตัวประกอบหนึ่งของ x กำลังสองลบ ax ลบสิบห้า แล้ว a มีค่าเท่าใด แนวคิดสำหรับการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ เนื่องจากพหุนามนี้เป็นพหุนามกำลังสอง แล้วมี x ลบห้าเนี่ยเป็นตัวประกอบหนึ่งของพหุนามกำลังสองตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะมี x ลบห้าเนี่ย ก็จะต้องคูณอยู่กับพหุนามตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อจะทำเพื่อจะให้ได้เป็นพหุนามกำลังสองเนี่ยนะคะ แล้วตัวเนี้ยมันคืออะไร ก็คือ x จะต้องเป็นบวกหรือลบให้มาดูที่ค่าคงตัวของพหุนามกำลังสองที่กำหนดให้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เท่ากับลบสิบห้า แล้วพจน์ตรงนี้เป็นลบห้า ลบห้าคูณกับอะไรให้ได้ลบสิบห้าตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณกับบวกสาม ใช่ไหมคะ แล้วเราคูณพหุนามสองพหุนามนี้ดูนะคะ ก็จะได้ x กำลังสองนะคะ แล้วก็ลบ ห้า x บวก สาม x ก็เท่ากับลบ สอง x นะคะ แล้วก็พจน์สุดท้ายก็คือลบสิบห้า อ่ะ จะเห็นว่าเราจะได้พหุนามกำลังสองเหมือนกับพหุนามที่โจทย์กำหนดให้ เพราะฉะนั้น a นะคะมีค่าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของปัญหาข้อนี้คือ สอง นะคะ